อ๋อ มาทานมาม่าต้มยำกันค่ะ น้ำข้น โอ้ย ตาแซ่บแท้เนาะ ฝนตกกินมาม่าแซ่บๆ เชิญแซ่บครับผม แซ่บๆ เลยนะครับ นะครับ พี่ดวงนะครับ ภูเก็ตฝนตกเนาะ พี่ดวงว่าภูเก็ตฝนตกนะครับ ซื้อไปตั้งไว้บ้าน เวลาไลฟ์สด เอาไฟฉายส่องใส่ข้างใน มันเป็นแสงสวย พี่ดาว่า แม่น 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 อันนี้ก็นะ อยู่ตลาดนะ ผมเดินตลาด ผมเห็นแบบนี้นะ มีหลายนะครับ หน่วยลูกใหญ่ ลูกเล็ก ลูกแบบ หลายรูปแบบ มีหลายหน่วย ผมก็เอามาจักสี่หน่วยเนาะ สี่ชุดนะครับ หน่วยละแสนนะ ชุดละ 100,000 100,000 นะครับ 100,000 กีบนะ 100,000 กีบนะครับ พี่ดวงก็หัวใจกอดๆ พี่ดาก็สวัสดีเพื่อนๆ ทุกบ้านนะจ๊ะ นะครับ เอากาแฟให้กินอีกแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องซื้อแล้วครับพี่ดา เดี๋ยวบ่าวเส็งจะเอากลับไปให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวบ่าวเส็งจะให้พี่ดานะครับ พี่ดาบ่มาไทยบ่ได้ดอกพี่ดา <laughs> ต้องมาเมืองไทย ไปญี่ปุ่นส่งบ่ถึงเนาะ <laughs> สวัสดีครับเจ้านาง เจ้านางก็ตาโตๆๆ เบิ่งอยู่นะครับ <laughs> คุณพี่อธิษฐานจะไปไสมา <laughs> จะไปไสมาเนาะ ยังมือข้างซ้ายอยู่ <laughs> จะลักไปไสมา <laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผมนะครับ โอ้ ตอนนี้ 5 ทุ่มแล้วเนาะ นะครับ เอาอีก 5 นาทีผมจะลง อีก 5 นาทีลงแล้วเนาะ เพราะว่ามันดึกเลยเนาะ พักผ่อน ขับรถมาไกลก็เมื่อยเนาะ เดี๋ยวลงแล้วก็ไปให้กำลังใจพี่ๆ เขาอีกเทื่อนึงเนาะ เพราะว่ามันก็ไลฟ์อยู่นอกบ้าน <laughs> เมื่อย ลำบากเนาะ ลำบากเนาะ เฮากินคนเดียวนะครับ คุณอยู่กับสวัสดีครับ น้องวิไลนะครับ เพิ่นว่า อ๋อ เล่นไล่บ้าน เล่นไล่บ้าน <laughs> อย่าไปไล่บ้าน เอาแว่นตาดำมาให้ <laughs> เอาแว่นตาดำมาให้เด้อ เล่นไล่บ้าน มื้อใดจะสิไล่เห็นหน้านี่นะ ถ้าเบิ่งอยู่ เอาลูกชิ้นมาถิ่มไว้ รอให้คนอยากบ่เอามากินนำ ลูกชิ้นมาตั้งไว้บ่ให้กินนำ <laughs> พี่ยุทธถามเมื่อยบ่ เมื่อยบ่นะ เจ้านางก็ส่งหัวใจมาอบอุ่นเนาะ ช่วงหนาว เพิ่นว่าแต่งงานหน้าหนาวนี่บ่ขาดทุนเด้อพี่น้อง แต่งงานหน้าหนาวบ่ขาดทุนนะ แต่งงานหน้าร้อนนี่ขาดทุนแน่นอน ขาดทุน ขาดทุนบ่ไหว เพราะว่าหันข้างใส่กันคือปิ้งปลานี่ เมื่อยแล้วพี่เพิ่นว่า <laughs> เมื่อยแล้วพี่ยุทธเพิ่นว่า <laughs> ญี่ปุ่นมีเยอะแยะ เพิ่นว่า พี่ดาว่า โอ้ นะครับ เขาเอาใส่หลอดไฟตะเกียบหลอดหัวกระเทียมน้อยไว้ในห้อง เวลามองหลอดไฟจะได้ไม่แสบตานะฮะ แม่นๆ นะครับ ไม่รู้น้องจะจอดไหมนะ น้องจะรอดไหม โอ้ย บ่ทันว่าสิรอดบ่รอด เมื่อยบอก <laughs> เป็นหยังคือสิบ่รอดเนาะ หาก็เปิดบ้านได้จักมื้อหนึ่งว่าเป็น <laughs> โอ้ย ข้อยโตนเจ้าเด้บัดนี้ เฮ็ดให้ข้อยใจอ่อนนำเจ้าแล้วบัดนี้ <laughs> พี่ยุทธฟังแหน่ ไม่รู้ว่าน้องจะรอดไหม เพิ่นว่า <laughs> พี่ยุทธไปดูแลน้องเด้อ คุณพี่วิไลเพิ่นน่ะบ่ฮู้ว่าสิรอดบ่รอดนะ <laughs> ตาอีโตนเจ้าเนาะ เอา เจ้าแอบส่งแว่นตาดำมา มาเบิ่ง ข้อยส่งคืนให้เจ้าเด้อ จักหน่อยเด้อ ส่งมาก็ขอบคุณหลายๆ ครับ แว่นตาดำนะครับผม แต่ว่าช่วงนี้บ่ต้องการเนาะ เอาใส่กระเป๋าไว้นะครับ กินหมด หมดปลูก กินหมด กินหมดแล้วบ่ลูกชิ้น น้องวิไล เพิ่นว่า โอ้ เอาลูกชิ้นมาห้าหกไม้ตั้งโชว์นะ ผู้ใดมาก็บ่ได้กิน กลืนน้ำลายงกๆ เจ้าบ้านก็บ่เอิ้นกิน ว่าแซ่บๆ โลด แซ่บๆ โลด ว่าซั่น โอ้ย ข้อยก็อยากกินได้เนาะ บ่จับให้กินเว้ย ตั้งโชว์ไว้ <laughs> ตั้งโชว์ไว้ซื่อๆ